ยินดีต้อนรับสู่ช่องรอบรู้เรื่องลีวายโดยยีนลีวายเชียงรายค่ะ วันนี้นิกจะพาพี่ๆนะคะ มาทำความรู้จักกับเลขกระดุมของลีวายนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนี่ย ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ กางเกงลีวายนะคะ เริ่มจดลิขสิทธิ์เมื่อปี 1873 นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 5 นั่นคือวันแรงงานนะคะ ยุคแรกๆเนี่ยกางเกงลีวายเนี่ยผลิตมาเพื่อกลุ่มเมืองกลุ่มคนใช้แรงงาน และก็มีการพัฒนากันเรื่อยมา โดยประเทศแรกที่ผลิตนั่นคืออเมริกานะคะ กางเกงตัวแรกที่ผลิตคือรุ่น 501 501 มาจากไหน 501 มาจากวันที่ 1 เดือน 5 นั่นเอง มาพูดเรื่องของเลขกระดุมกันนะคะ เลขกระดุมก็จะบ่งบอกถึงหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นแหล่งที่มาโรงงานผลิตอเมริกาเนี่ยก็จะมีเลขประจำของอเมริกาเนี่ยอยู่หลายตัวนะคะ อย่างเช่นเลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เลข 552 553 เลขอื่นๆอีกมากมาย ส่วนเลขกระดุม 501 มีนะคะพี่ๆ แต่มีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นจะผลิตในช่วงปีปลายยุค 80 ถึงต้นยุค 90 เท่านั้น โดยเครื่อง Machine Marking เดี๋ยวไปดูรูปกัน นอกจากนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าเลขกระดุมมันมีหลายเลขนะคะ แต่ว่าผลิตจากคนละโรงงานดูดังตัวอย่างนะคะ อันนี้น้องขอยกตัวอย่างคือประเทศเม็กซิโกนะคะ อย่างตัวนี้เลขกระดุม 4996 4996 นะคะ โอเค ผลิตจากเม็กซิโกนะคะ ตรงในส่วนนี้ 4996 ในส่วนนี้นะคะ ตัวนี้จะผลิตปี 2019 เนาะตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ 4032 เม็กซิโกเช่นกันนะคะ เม็กซิโกเช่นกัน ตัวนี้ผลิตในปี 2014 ค่ะ และตัวนี้ 104 ค่ะ 104 มาจากเม็กซิโกเช่นกัน ตัวนี้ผลิตปี 2007 ค่ะ เห็นได้ชัดว่ากางเกงแม้จะผลิตในประเทศเดียวกันนะคะ แต่สามารถมีเลขกระดุมที่ต่างกัน เนื่องจากที่นิกบอกมาข้างต้นนะคะ คือโรงงานคนละโรงงานผลิต มันจึงมีเลขประจำโรงงานคนละเลขกัน หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะว่าเลขกระดุมเลขอะไรมาจากไหน สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้นิกขอฝากข้อมูลดีๆให้กับพี่ๆคอยติดตามนะคะ เดี๋ยว รอในคลิปต่อไปว่านี้จะนำเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาฝากพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ